ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พามายามไซแล้วนะครับ เอ้ยพามายามรันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะติดต่อนะครับ อืมหอมกลิ่นข้าวมากครับ นี่นะครับ รันที่เราดักมาเมื่อวานครับ นี่ ไม่รู้ว่ามันจะติดต่อนะครับ เราก็ต้องไปดูกันเลยครับนั่นนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ยกขึ้นมากันเลยนะครับ โอ้โหเสียงปูอยู่ตรงนี้ครับนี่ ดึงยากใช่ปะ ด้วย หอยตัวน้อยๆติดเต็มเลยครับนี่ คือเบาๆ หรือซีบติดเลยครับนี่ ขอขึ้นมาก่อนครับ ผลคือน่าจะไม่ติดครับนี่ ดู ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วครับท่าน ไม่ติดครับ โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิปเพียงสั้นๆนะครับจะติดหรือไม่ติดก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะขอให้มีคลิปลงก็พอครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิด notification เพื่อเป็น กำลังใจทำคลิปในการต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ